หลังจากโรคนี้ระบาดแล้วเนี่ยปัญหาที่ตามมาฟาร์มเล็กฟาร์มน้อยที่ปิดตัวไปเนี่ย มันมากกว่านั้น ท่านคิดดูนะครับ ถ้าเสียหายไป 200,000 ฟาร์มขนาดเล็ก ครอบครัวหนึ่งมี5 คนคนตกงานเป็นล้าน เพราะความปกปิดนี่แหละครับทำไมท่านต้องปกปิดมันมีอะไรกันเหรอครับต้องปกปิดอะ สาบานได้ไหมว่าไม่รู้จริงๆว่าเป็นโรคอหิวาต์แอฟริกา กล้าสาบานกันไหมไปวัดพระแก้วกันไหม โกหกหลอกลวงปกปิดซ่อนเร้น เพื่อประโยชน์ของใคร ใครได้ตังค์บ้าง พูดนี่มันพูดได้นี่แหละครับเขาเรียกว่าการทุจริตทางนโยบาย รู้เห็นเป็นใจ ปิดบังซ่อนเร้นจงใจ ผมยังสงสัยว่าทำผิดกฎหมายไหมเนี่ย ท่านบอกเป็นเพิดเป็นเพิดเป็นเพิดทุกวินาทีแต่ท่านเบิกเงินในนามของอหิวาแอฟริกา มันเข้า157ไหมเนี่ย นักกฎหมายฟังหน่อยได้ดูเนี่ยดูได้มันทำอะไรกันเนี่ย
เชื่อมโยงไปหมดเลย อ้างแต่หมู เครื่องอุปโภคบริโภคขึ้นตามหมูหมด เราก็สามารถ ดำเนินการอีกนะครับ ว่าหมู ไปอยู่ที่ไหน วันนี้ ทุกคนยอมรับแล้วว่า เกิดจาก ผิดพลาด กลไกทางการตลาด ท่านก็คงเข้าใจ หมูอยู่ครบ ทำไม หายไปจากตลาด ทำไมราคามันแพง ท่านเป็นพ่อค้าท่านก็คงจะต้องรู้ ว่านี่คือเทคนิค บิดเบือนกลไกต่างๆผมก็ต้องยืนยันตั้งแต่เริ่มต้นมาแล้ว ตอนที่รายงานท่านนายกผมก็บอกตัวเลขตัวหมูนั่น ยังอยู่นะครับท่านยังไม่ได้ขาดหรือหายไปไหน ท่านก็สั่งผมอีกว่าต้องไปเช็คสิ มันเกิดอะไรขึ้นจึงทำให้ราคาหมูแพง วันนี้เรารู้แล้วว่า เกิดจากการบิดเบือนกลไกทางการตลาด เอาละ ผมพยายามเชื่อมโยงให้เห็นว่า ASF ไม่ได้ทำให้หมูหายไป จนขาดตลาด ข้อที่สอง รัฐบาลหรือท่านนายกหรือกระทรวงเกษตรตัวผม เราไม่เคยได้ประโยชน์อะไรจากการ ที่พ่อค้าหมูเลย เราทำงานเพื่อป้องกันทุกอย่าง ช่วยเหลือ ดังนั้นจะเป็นเรื่องที่เราปกปิดไม่ได้เลย
ท่านมาตอบในสภานี่ไงครับ เมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนเองท่านรัฐมนตรีมาตอบเองว่าไม่ใช่ แอฟริกาสุกร เป็นโรคเพิร์ส กับโรคเพิร์สเนี่ยใครก็รู้ครับ คนเลี้ยงหมูคุณยายจินตนาเมื่อกี้ก็ทราบว่ามันไม่ใช่มันเป็นอหิวาแอฟริกา คนทั้งประเทศรู้ครับ ใครก็รู้หมดคนเลี้ยงหมูทุกคนรู้ตั้งแต่ระบาดมาแล้วเนี่ย38ประเทศเขายอมรับว่าเป็นโรค อหิวาแอฟริกา แต่ท่านรัฐมนตรีก็บอกเพิร์ส มันยังไงกันแน่เนี่ยเพิร์สเนี่ย คำว่าเพิร์สเนี่ยครับท่านรู้ไหมครับมันมีวัคซีนป้องกัน มันมียารักษา ถ้ามันมีวัคซีนป้องกันแล้วยารักษาทำไมต้องไปทำลายหมูเขาทั้งประเทศครับ ท่านฆ่าหมูเขานะครับ จ่ายไป75จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง หลอกลวงว่าจะจ่ายค่ากบฝัง ท่านกบฝังเนี่ยมันไม่ถูกวิธีด้วยซ้ำไปนะครับผมก็เห็นคลิปที่ท่านไปถ่ายไม่อยากเอามาเผยแพร่ ไม่ได้ฆ่าเชื้อด้วยซ้ำไป ในการที่ท่านใช้เงินเนี่ยงบประมาณหลายครั้งหลายหนมีครั้งหนึ่งท่านเอาไปซื้อ รถเพื่อทำลายซากหมูหรือรถเผาหมู ไปเผาที่ไหนบ้างครับ ฝังหมด รถนั้นเอาไปไว้ที่ไหน3 คันเขาว่าคันละ 30-40 ล้าน เผาหมูตัวหนึ่งใช้น้ำมัน50 ลิตร ต้นทุนไม่มากมายมหาศาลน่ะท่านเอาอะไรมาคิด เงินทองประเทศนี้แทบไม่มีอยู่แล้ว เห็นนายกมาบ่นนะ
ผมก็เอาความรู้ของเขาเนี่ย นำมาใช้ แล้วไปแก้ไข ท่านฝากผมมาว่าต้องรีบแก้ไขเรื่อง ผู้เลี้ยงรายย่อย แน่นอนครับ พระท่านนายกสั่งแล้ว สั่งไม่ใช่สั่งวันนี้สั่งมาเป็นเดือนแล้ว เมื่อจำนวนหมูมันหายไป ผู้เลี้ยงอย่างที่ผมได้กราบเรียนไปแล้ว มี 190,000 ราย 190,000 รายเป็นรายย่อย 186,000 ราย มีรายใหญ่ และรายกลาง 4,000 ถามว่าวันนี้รายย่อยเหลือเท่าไหร่ท่านนายกถามมาอีก ผมก็บอกว่าเหลือประมาณ 90,000 หายไปครึ่งหนึ่งก็เหลือ 98,000 ราย 98,000 รายครับ ที่หยุดเลี้ยง โดยความเป็นห่วงเป็นใยอย่างยิ่ง ท่านสั่งเลย ให้จัดปัจจัยการผลิตแล้ว อบรมผู้รายย่อยเลี้ยงใหม่ โดยใช้วิชาการยกระดับเล้าหมูให้ได้ระดับ GFM อย่างน้อย และให้เงินทุนด้วย เงินทุนนั้น 30,000 ล้าน ให้พี่น้องรายย่อย ได้กู้ได้ยืม และท่านบอกต้องเร่ง เพื่อให้ตัวเลขหมูนั้นเข้าไปสอดคล้องกับตัวเลข ที่ลดลงไป วันนี้เราได้สั่งกรมปศุสัตว์ นะครับ ร่วมกับ มหาวิทยาลัยเกษตรร่วมกับวิทยาลัยเกษตรที่อยู่ต่างจังหวัดมีอยู่ประมาณ40กว่าแห่งเนี่ย ช่วยกันผลิต ลูกหมู ให้กับพี่น้องเกษตรกร ดังนั้น คำตอบของผมก็บอกว่าที่ท่านกล่าวว่าเราปกปิด เรื่อง ASF ก็อย่างที่ผมกล่าวไปแล้ว เป็นไปไม่ได้ และก็ไม่ได้ปกปิดเลยเปิดเผยกันมาตลอด แต่โลกมันไปเหมือนกัน แล้วหมูแพงก็เกิดจาก กลไกทางการตลาด อย่างเห็นได้ชัด การฟื้นฟู บอกแล้วครับท่านเตรียมเงินไว้ 30,000 ล้าน ให้พี่น้องเกษตรกร ได้เร่ง กับผมเองก็ต้องรีบไปดำเนินการอันนี้ให้ทันกับเวลา ก็ต้องขอความรู้จากผู้รู้ นะครับวันนี้ท่านรับปากแล้วจะ ช่วยกัน อันนี้สิครับถือว่าเป็นการสร้างสรรค์ ติแล้วก็บอก แล้วก็ช่วยเหลือ ผมขอชมเชยครับในการที่ อภิปรายในวันนี้
เข้าใจว่าท่านป้องกันเพื่อให้บริษัทใหญ่มันขายได้ไง ถ้าบอกเป็น AFS แล้วจะส่งออกไม่ได้ท่านเกรงตรงนี้ฮะ ท่านเกรงตรงนี้ท่านเลยไม่บอกข้อเท็จจริง พอไม่บอกข้อเท็จจริงปัญหาก็เกิดขึ้นครับ ชาวบ้านฟังท่านบอกว่าเป็นเพิร์ด พอหมูตายก็เข้าใจเป็นเพิร์ด ไปซื้อแม่หมูมาใหม่ ไปเอาลูกหมูมาลงในฟาร์มอีก อยู่ได้ 2-3 อาทิตย์ตายอีกครับ เดี๋ยวบางคนโทรมาหาผมเมื่อวานว่าเสียหายรอบสองนี่ 400,000 บาทเพราะเชื่อท่านไง ท่านบินไปเชียงใหม่ ท่านดีใจท่านบอกโอ้เดี๋ยวเอาเงินมาให้อีก รัฐบาลเตรียมไว้อีกหลายร้อยล้านกู้ ท่านเขาแนะนำให้ชาวบ้านกู้ครับชาวบ้านเขาก็รู้ว่ากู้กู้กู้เขาไม่ได้แบบเป็นรัฐบาลนี่ชอบกู้เงินเขาไม่อยากกู้แล้วครับ กู้แล้วไปเลี้ยงหมูหมูตายแล้วทำไงครับ เป็นหนี้ซ้ำหนี้ซ้อนแล้วก็ถามว่ารัฐบาลเนี่ยจะค้ำประกันเงินกู้ให้เขาเหรอ ท่านจะให้เขาล้มละลาย2 ครั้ง 3 ครั้งอย่างนั้นเลยเหรอครับ อันนี้คือปัญหาผมถึงบอกว่าพวกท่านเนี่ยรู้กันหมดครับเพราะรู้ว่าขายหมูดีขายหมูออกไปได้ส่งออกได้ ทั้งหมูเป็นหมูซีกและชิ้นส่วนหมูทั้งหลายท่านขายได้ครับ ใครได้นะครับประโยชน์เรื่องนี้ มันปกปิดแล้วมันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรได้นะครับการปกปิดนั้น ผู้บริโภคแบกค่าใช้จ่ายนะครับ ในด้านอาหารโปรตีนพอหมูขึ้นอย่างอื่นขึ้นตามหมดทุกอย่าง แต่คนเลี้ยงหมูเจ๊งครับ รัฐบาลนี้ทำลายประเทศและเกษตรกรไทยย่อยยับที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ผมเกิดเป็นคนมาเนี่ยครับเท่าที่เคยเห็น เป้าหมายท่านเคยพูดนะครับนายกบอกว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางผลิตอาหารของโลก มันไม่มีทางเกิดขึ้นแล้วท่านนายกประยุทธ์ ท่านมาก็ดีครับฟังหน่อยครับเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะท่านไปปกปิดเรื่องนี้นะครับ โกหกไปทั้งทวีปเอเชีย โกหกไปหลายๆหน่วยงานที่เขารับผิดชอบเรื่องโรคระบาด ก็การโกหกเนี่ยผมไม่รู้ว่าท่านนายกรู้เห็นเป็นใจไหมผมสงสัยท่านอ่ะ เพราะท่านนั่งเป็นหัวโต๊ะเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีครม.อนุมัติเงินไป4 ครั้ง900 กว่าล้าน บอกว่าเป็นไอวาแอฟริกา ท่านทำไมไม่บอกไปเอาไปแก้ไขโรคเพิร์สล่ะครับที่ท่านว่ามันระบาด ทำไมต้องโกหกประชาชน ทำไมต้องประโกหกคนทั้งโลกท่านเชื่อไหมครับอธิบดีเคยให้สัมภาษณ์นี่ บอกว่าผมได้อีก10 นาทีครับท่านประธานครับ เคยให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าบอกความจริงไป ว่าเป็นโรคอหิวาแอฟริกา เราจะส่งออกหมูไม่ได้ถึงปี 73มันจริงเหรอครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับท่านถึงได้ปกปิด ถ้าวันนั้นท่านบอกความจริง เกษตรกรที่รู้ ว่าโรคนี้มันระบาดมาแล้วเหมือนกับทุกๆคนที่ทราบ ถ้ารัฐบาลนี้พูดความจริงกับประชาชนมันจะเป็นอะไรครับ เขาจะได้เตรียมตัวไม่ให้คนอื่นเข้ามาในฟาร์มหมูตัวเอง การที่เอารถมาจับหมูก็ต้องไปจอดข้างนอกไม่ให้เข้ามาเพราะมันจะติดเชื้อ คนที่เลี้ยงหมูวันนี้ฟาร์มเปิดที่เขารอดก็มีนะครับ คนเลี้ยงหมูไม่ออกไปไหนขากลับเข้ามาต้องฆ่าเชื้อทั้งคน และอุปกรณ์ทั้งหมด ฟาร์มหมูเขาก็รอด แต่ท่านบอกเป็นเพิร์ดเพิร์ดเพิร์ดแม้แต่ในสภาตอนนี้เขามาบอกเป็นเพิร์ด ผมก็ไม่เข้าใจ จนกระทั่งวันที่7 ธันวานะครับในขณะตอนนั้นน่ะก่อนวันที่7 ธันวาเนี่ย พวกผมก็ออกมาพูดนะครับ สื่อก็สัมภาษณ์ปรากฏต้องกราบขอบคุณสื่อมวลชนทั้งประเทศ ไปดูฟาร์มหมูเห็นหมดนะครับ ฟาร์มเฮียนั้นเฮียนี้จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ป่วยเป็นโรค ทั้งที่ฝังที่ ใส่โอ่งเก็บน้ำไว้ก็มี ทิ้งระเกะระกะเขาก็บอกเป็น AFS หมด มาในสภาท่านก็ยังตอบว่าเป็นเพิร์ด จนกระทั่งภาคีเครือข่ายสัตวแพทย์14 มหาวิทยาลัยเขาลงนามร่วมกันครับทนไม่ได้ ทำหนังสือถึงอธิบดี กรมปศุสัตว์ สื่อมวลชนไปจี้ถามท่านท่านบอก ผมยังไม่ได้รับหนังสือครับ เอกสารไปไหนไม่รู้เขาก็บอกนี่มีเลขรับเลขส่งท่านก็บอกจะตั้งกรรมการสอบสวน ตอนนี้สอบสวนในหนังสือหายอ่ะ ผมยังสงสัยครับและนอกจากนั้นยังมีหนังสือจาก เกษตรกรโดยเฉพาะ สหกรณ์ชาวสหกรณ์จังหวัดชลบุรี ทำหนังสือกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยอธิบดี4 ฉบับครับอยู่เนี่ย เดี๋ยวให้ท่านดู ท่านนายกได้รับไหม แสดงว่าหนังสือพวกนี้เวลาส่งหาผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยขบวนการหมูเนี่ย มันมีคนมีอำนาจมากเหรอครับมีผลประโยชน์มากมายหรือไงครับ หนังสือมันถึงหายหมดอ่ะท่านถึงไม่ได้รับ ท่านถึงไม่รู้ สุดท้ายสื่อจี้มากๆสัมภาษณ์เนี่ยต้องขอบคุณถ้าไม่มาช่วยมาจี้ผมตอนนั้นก็ไม่ไหวพรรคเพื่อไทยรบจะไม่ไหวนะครับ เพราะทั้งอธิบดีทั้งรัฐมนตรีตอบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มี สุดท้ายสื่อมวลชนลงไปหลายๆที่เนี่ยออกทุกช่องทุกข่าวทุกรายการทั้งหนังสือพิมพ์ทุกอย่าง เฉลยมาหมดว่าเป็นโรคอหิวะ